สู้กับซาคากิหรือว่า Giovanni ยังไงใน Pokemon Go ข้อมูลนี้เป็นของเดือนมกราคม 2025 นะครับ ซึ่งการที่เราจะสู้ Giovanni ได้เราต้องมี Rocket Radar Drum นะครับ ซึ่งได้จากงานวิจัยพิเศษที่เพิ่งแจกนะครับ ชื่อว่า Fashion Week Takeover หรือกิจกรรมสัปดาห์แฟชั่นยึดครองนะครับ ซึ่ง Radar Drum จะเป็นรางวัลหน้า 3 นะครับ หลังจากชนะซาคากิแล้วนะครับ เราจะได้จับ Shadow Palkia ครับ ตัวนี้ตี raid ธาตุมังกรอันดับ 4 ด้วยท่า Draco Meteor นะครับ เอาไปเล่น Master League ได้ด้วยท่าเร็ว Dragon Breath ท่าชาร์จ Aqua Tail แล้วก็ Draco Meteor ครับ ทีนี้วิธีชนะ Giovanni นะครับ โปเกมอนตัวแรกของ Giovanni จะเป็น Shadow Persian เสมอนะครับ ซึ่งแพ้ต่อสู้ครับ แนะนำตัวพวกมาแชมป์ลูคาริโอ คอนเคลเดอร์นะครับ โปเกมอนตัวที่ 2 นะครับ เป็นได้ 3 ตัว Shadow ไลพิเลีย Shadow นิโดคิง แล้วก็ Shadow คิงดราครับ กรณีเจอไลพิเลียหรือว่านิโดคิงนะครับสองตัวนี้แพ้น้ำแข็งกับน้ำทั้งคู่ครับ แนะนำสแวมเพิร์ดครับไคโอกาพิมารีนาหรือไม่ก็เกลาดอสครับ กรณีเจอ Shadow คิงดรานะครับ ตัวนี้แพ้มังกร Fairy ครับ ให้ใช้โทเงคิส พิมารีนาหรือเกลาดอสครับ แล้วก็โปเกมอนตัวสุดท้ายจะเป็น Shadow Palkia เสมอนะครับ ซึ่งแพ้มังกร Fairy แนะนำเป็นโทเงคิส พิมารีนาหรือไม่ก็เกลาดอสครับ โดย Shadow Palkia ที่จับนะครับจากเรดาร์ดำของ Giovanni จะมี IV ขั้นต่ำอยู่ที่ 666 นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากเก็บเรดาร์ดำไว้จับโปเกมอนตัวอื่นในอนาคตนะครับ เช่น Shadow เดียลกาที่น่าจะมาเป็นตัวต่อไป Shadow กิราติน่าหรือว่า Shadow ที่รอตั้งนานแล้วยังไม่มา Shadow เรคอซ่า เวลาเราได้งานวิจัยมาให้ค้างไว้ที่หน้าแรกนะครับ เพราะว่าการค้าง Special Research ของแก๊ง Rocket ไว้หน้าแรกจะทำให้เราได้รับงานวิจัยใหม่ตอนที่มีกิจกรรมแก๊ง Rocket ครั้งต่อไปครับ โดยทุกๆกิจกรรมแก๊ง Rocket นะครับจะแจกเรดาร์ดำแค่ 1 อันเสมอครับ ถ้าเราดองงานวิจัยไว้เราก็จะสามารถนำอันที่ดองไว้มาจับโปเกมอนที่เราอยากได้หลาย ๆ ตัวนะครับเพื่อหา Shadow โปเกมอนที่เราชอบให้ IV ดีๆครับเพราะว่าโปเกมอน Shadow จาก Giovanni ให้ IV ขั้นต่ำ666 นะครับโอกาส IV เน่ามันเลยเยอะครับแต่การที่ดองไว้แล้วเอาไปจับตัวข้างหน้าหลาย ๆ ตัวไม่ได้แปลว่าจะได้ IV ดีๆนะครับก็อย่างกรณีของผมอย่างที่เห็นก็ตัวไคโอกากับตัวกาดอนดองมาเพื่อจับอย่างละ 2 ตัวก็ IV เน่าหมดเลยครับ 4 ตัว แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมว่าถ้าเราดองไว้ปั้นโปเกมอนตัวไหนอย่าลืมเตรียม candy กับ Stardust ไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าการจะอัพโปเกมอน Shadow ให้เวลตันนั้นใช้ candy กับ Stardust เยอะมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ